ถ้าเทียบราคาในประเทศไทยนะคะ เก้าอี้ recliner ของ La-Z-Boy ถือว่าเป็นราคาสูงอันดับต้นๆในประเทศไทยเลยค่ะ จนหลายๆคนเนี่ยตั้งข้อสงสัยว่าทำไมราคาแพงจัง วันนี้เมย์จะมาไขข้อสงสัยค่ะ เก้าอี้ เลซี่บอย โดดเด่นในเรื่องของคุณภาพนะคะ ตั้งแต่ปี 1927 ที่ La-Z-Boy USA ได้ก่อตั้งขึ้น จนมาถึงวันนี้ร่วม 100 ปีแล้วค่ะ แล้วก็เก้าอี้หลักล้านตัวนะคะ ที่ได้ส่งมอบถึงมือลูกค้าทั่วโลกเลย เป็นการการันตีถึงคุณภาพของ เลซี่บอย อย่างแท้จริงค่ะ มีการรับประกันยาวนานถึง 10 ปีค่ะ แต่ข้อเท็จจริงจากผู้ใช้งานจริงนะคะ บอกว่าทนทานมากสามารถใช้ได้จากรุ่นสู่รุ่นเลย ตั้งแต่รุ่นพ่อจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานก็ยังใช้งานได้อยู่ค่ะ สาเหตุที่ทำให้ใช้ได้นานขนาดนั้นนะคะ ต้องเริ่มจากปรัชญาในการผลิตของ เลซี่บอย ที่นำวัสดุชั้นดีจากทั่วทุกมุมโลก มาประกอบกันอย่างพิถีพิถันใส่ใจและควบคุมคุณภาพในทุกขั้นตอน โครงสร้างภายในถูกประกอบแยกทีละชิ้นโดยละเอียดค่ะ จึงทำให้ต้นทุนสูงกว่าการใช้โครงสร้างไม้แบบชิ้นเดียวเป็นอย่างมากเลย แต่นั่นก็ทำให้เกิดข้อดีค่ะ ที่เวลาชำรุดเนี่ยก็สามารถแยกซ่อมแยกเปลี่ยนอะไหล่เฉพาะจุดได้ ต่างจากการใช้โครงไม้ทั้งชิ้น เวลาชำรุดทีเนี่ยก็ไม่สามารถซ่อมได้ใช่ไหมคะ ต้องทิ้งอย่างเดียวเลยค่ะ ในแง่ของการดีไซน์ เลซี่บอย เชื่อในความคลาสสิกค่ะ ที่ Classic Never Dies เลยตั้งใจออกแบบเก้าอี้ทุกรุ่นนะคะ ให้มีความคลาสสิกหรูหรา แต่ยังทรงคุณค่าเหนือกาลเวลาค่ะ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่สิบปีนะคะ ดีไซน์ก็ยังคงร่วมสมัย และยังคงสามารถเข้ากับสไตล์การแต่งบ้านได้หลากหลายสไตล์ด้วยค่ะ เลซี่บอย ยังเชื่อถึงความเป็นปัจเจกของมนุษย์นะคะ ซึ่งสินค้าทุกตัวของ เลซี่บอย เนี่ยสามารถ Customize ได้หมดเลย ให้เข้ากับสไตล์การใช้ชีวิตของคุณนะคะ แล้วก็เป็นตัวเองมากที่สุดค่ะ และในบางรุ่นที่ขายดีนะคะ อย่างรุ่น 512 Pinnacle เนี่ย ระบบคันโยกเนี่ยสามารถ custom ได้มากกว่า 4,000 รูปแบบ ที่จะตรงกับไลฟ์สไตล์และสะท้อนตัวตนของผู้ใช้งานได้มากที่สุดค่ะ เก้าอี้ของ เลซี่บอย นะคะ ไม่ได้ดูดีแค่ภายนอกจากดีไซน์เท่านั้นนะคะ แต่เบื้องหลังการออกแบบยังอิงหลัก The Science of Ergonomics นะคะ ซึ่งช่วยรองรับทุกสรีระของร่างกายทำให้เกิดความสบายขั้นสุดไปอีกค่ะ ด้วยความทนทานใช้งานได้หลายสิบปีกับ Timeless Design ของ เลซี่บอย นะคะ จึงทำให้เป็นพื้นที่เก็บความทรงจำ โมเมนต์ดีๆ ระหว่างครอบครัวได้นั่งพูดคุยกันนะคะ ดูทีวีตั้งแต่เด็กจนโต เด็กคนนี้คือมีครอบครัวเป็นของตัวเองไปแล้ว จนแบบคนเลิกดูทีวีแล้วหันมาดูสตรีมมิ่งแทนนะคะ แต่เก้าอี้ เลซี่บอย ตัวเดิมก็ยังคงอยู่ที่เดิม เป็นพื้นที่แห่งความทรงจำให้ครอบครัวได้แชร์โมเมนต์ไปด้วยกันค่ะสำหรับ เลซี่บอย ในประเทศไทยนะคะ ที่เป็นตัวแทนจำหน่ายโดยตรงจากแบรนด์แม่ในประเทศอเมริกาค่ะ ก็จัดจำหน่ายมามากกว่า 20 ปีแล้วค่ะ มีศูนย์บริการและจัดจำหน่ายในหลากหลายจังหวัดทั่วประเทศเลยค่ะ และได้ส่งมอบเก้าอี้คุณภาพสู่บ้านนักธุรกิจรายใหญ่ ดารา ทหาร ตำรวจ ข้าราชการมากมายเลยค่ะ ในห้างสรรพสินค้าชั้นนำ โรงพยาบาลรัฐและเอกชนเครือใหญ่ โรงแรมหรูระดับ 5 ดาว สปาหรูนะคะ ก็มักจะเห็นเก้าอี้ La-Z-Boy เป็นสัญลักษณ์ Luxury Relaxation ที่ทุกคนให้ความไว้ใจในคุณภาพค่ะ อยากให้ใครที่ฟังคลิปนี้มาถึงตรงนี้นะคะ ยังไม่ต้องเชื่อเมย์ค่ะ อยากให้มาลองกันเองที่ เลซี่บอย แกลเลอรี ห้างสรรพสินค้า แล้วก็ร้านเฟอร์นิเจอร์ชั้นนำทั่วประเทศค่ะ มาสัมผัสประสบการณ์นี้ด้วยตัวเอง หรือไปถามเพื่อนที่เคยใช้เก้าอี้ เลซี่บอย ก็ได้นะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าจริงๆแล้วเก้าอี้ เลซี่บอย เนี่ยราคาไม่ได้แพงเลยค่ะ เพราะเขาไม่ได้ขายแค่เก้าอี้ แต่ขายประสบการณ์การพักผ่อนที่เหนือระดับ และทนทานทรงคุณค่าเหนือกาลเวลาอย่างแท้จริงค่ะ